หนึ่งร้อยปีกับเรื่องที่อยากบอกคนรุ่นใหม่ หากชีวิตเป็นหนังสือเล่มหนึ่ง คนที่อายุกว่าร้อยปีคงได้อ่านผ่านมาหลายบท หลายหน้า เห็นความเปลี่ยนแปลงของโลกตั้งแต่ยุคที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ จนถึงวันที่ทุกคนมีมือถืออยู่ในมือ มองย้อนกลับไปทุกช่วงชีวิตคือบทเรียนที่สอนให้เข้าใจว่า แท้จริงแล้ว สิ่งสำคัญในชีวิตไม่ได้อยู่ที่ความร่ำรวยหรือชื่อเสียง แต่อยู่ที่หัวใจที่เต็มไปด้วยความรัก ความอดทน และคุณค่าของการใช้ชีวิต สมัยก่อนคนเราทำงานหนักโดยไม่มีเครื่องทุ่นแรง ทุกอย่างต้องอาศัยความอดทนและความขยันขันแข็ง แต่ขณะเดียวกันสังคมก็กระชับแน่นแฟ้น ผู้คนรู้จักพึ่งพาอาศัยกัน มิตรภาพและน้ำใจที่มีอยู่ทุกที่ สิ่งที่อยากฝากให้คนรุ่นใหม่คืออย่าหลงลืมคุณค่าของความเป็นมนุษย์นะคะ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่มันไม่อาจทดแทนความสัมพันธ์อันอบอุ่นของครอบครัวและเพื่อนฝูงได้ ความรักก็เช่นกันนะคะ ในยุคนี้ผู้คนพบกันง่ายขึ้น แต่กลับรักกันยากขึ้น ความอดทนในความสัมพันธ์เริ่มลดลงค่ะ สิ่งที่อยากบอกคือความรักที่ยืนยาวไม่ใช่เรื่องของความสมบูรณ์แบบนะคะ แต่เป็นการเรียนรู้ การให้อภัย และการเดินไปด้วยกันค่ะ แม้ในวันที่ยากลำบากที่สุด ความสุขไม่ได้อยู่ที่ใครดีกว่าใครหรอกค่ะ แต่อยู่ที่ว่าเรายังมีกันและกันอยู่เสมอ อีกสิ่งหนึ่งที่อยากฝากไว้คือเรื่องของความพอเพียง โลกทุกวันนี้มันหมุนเร็ว ผู้คนเร่งรีบไขว่คว้าสิ่งต่างๆ จนบางครั้งลืมไปว่าสิ่งสำคัญจริงๆ คือการใช้ชีวิตให้มีความสุขกับสิ่งที่มี การมีมากไม่ใช่คำตอบเสมอไปนะคะ หากใจไม่รู้จักพอ ต่อให้มีทุกอย่างก็ไม่มีวันพอค่ะ การรู้จักพอดี รู้จักให้ และรู้จักแบ่งปันต่างหากนะคะ ที่ทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่ามากกว่า สุดท้ายนะคะ อยากจะบอกคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาเจอได้มาฟังคลิปนี้นะคะ ว่าไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน จงอย่าลืมรากเหง้าของตัวเองนะคะ คำสอนของพ่อแม่ปู่ย่าตายาย อาจเป็นสิ่งที่ดูเก่าแก่ แต่ในนั้นนะคะ จะเต็มไปด้วยประสบการณ์ที่เวลาพิสูจน์แล้วว่าจริงเสมอค่ะ อย่าหลงไปกับความเร่งรีบของโลกจนลืมใช้ชีวิตให้ช้าลงบ้าง เพราะบางครั้งคำตอบของชีวิตไม่ได้อยู่ที่การไปให้เร็วที่สุดนะคะ แต่อยู่ที่การใช้เวลาอย่างมีความหมายที่สุดต่างหากล่ะค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะ ช่องแก่แต่เก๋านะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ